สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมานะคะค่ะค่ะทุกคำถาม ทุกคำถามกรณีไหนที่เกิดเป็นช่วงๆผอ.น้อยเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังนะคะค่ะก็จะนำมาลงเป็นคลิป วิดีโอเพื่อที่หลายๆท่านจะได้เข้ามา รับชมนะคะค่ะท่านหนึ่งสอบถามมาเกิดวันที่สอง ธันวาคมสองห้าศูนย์หก สองธันวาคมสองห้าศูนย์หกขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ แล้วหรือยัง ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมา ท่านสามารถไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะค่ะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนที่ไหนณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต ในภูมิลำเนานะคะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารกรณีที่จะให้กรมบัญชีกลางนี้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์โดยตรงทั้งนี้ทั้งนั้นบัญชีท่านต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะมีบัญชีมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนหรือไม่ค่ะบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวบางธนาคารค่ะและถ้าเราไม่ไปเคลื่อนไหวบัญชีค่ะ จะปิดนะคะบางธนาคารจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าตัวทราบไม่ได้แจ้งให้กับท่านทราบไม่อยากให้เสียเวลาไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาท่านต้องมา เปิดบัญชีใหม่นะคะค่ะแล้วก็ลงทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ใหม่ค่ะก็ไม่อยากให้เป็นเคสนี้นะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของช่วงนี้ค่ะสองธันวาคมสองห้าศูนย์หกค่ะก็สามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้เปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเปิดลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดปรับปรุงระบบอยู่เดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็คงจะชัดเจน สำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะค่ะแล้วก็ท่านก็ถามต่อค่ะว่าแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพกัน ใน ช่วงไหน นะคะค่ะท่าน จะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่สองธันวาคม สองห้าหกหก เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพก็คือท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะให้ผอ.น้อยคำนวณให้ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดค่ะ ทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถามที่ท่านส่งมา ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ